เป็นลูกกตัญญูจริงๆนะคะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ยินดีด้วย
แล้วก็เป็นคือต้องต้องบอกว่าสิ่งที่โค้ชแหม่ม จะสอนเด็กเนี่ย
ค่ะ
อืม
แล้วพี่ก็เชื่อว่ามันมาจากใจนะ
อืม
หวังดีกับน้องๆทุกคน
ค่ะ
ค่ะ
เพราะอยากให้น้องที่อยากเป็นเหมือนเราอะ
ค่ะ
ได้ประสบความสำเร็จนะคะ คุณงามความดีเนี้ยจะส่งเสริมให้ให้ให้โค้ชแหม่มเจริญรุ่งเรืองนะและ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นครูที่ดีแล้วก็ดีใจที่เด็กๆได้ได้ครูดีแบบนี้
โชคดีได้ครูดี
ค่ะ
ใช่นะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณค่ะพี่แอน
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
นะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะค
เลยค่ะแล้ว
ะ
ะ
เอออ่ะบอกเบอร์โทรอีกทีแล้วกันนะเผื่อใครสนใจ
อ่าค่ะค่ะ ค่ะ
ศูนย์สองนะคะหกหกสี่ สองแปดห้าห้าถึงหกหรือ ศูนย์แปดหนึ่ง หกแปดห้า หกหกห้าหก ศูนย์แปดเก้า หนึ่งหนึ่งแปด หกเก้าเก้าเก้า เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้กับน้องประชาสัมพันธ์แล้วกันใครจดไม่ทัน
ค่ะ
ค่ะ
พรุ่งนี้โทรมาถามได้
ได้ค่ะ
อ่า
นะคะ
จี เอสที
ค่ะ
เอ่อหวังว่าพี่คงจะได้มีโอกาสไปดูบ้างอะไรบ้างเนาะเผื่อ
ค่ะ
ยินดีเลยค่ะ
อยากจะกลับไปฝึกบุคลิกภาพใหม่
กลับไปเรียนภาษาอังกฤษกันดีกว่า
เออเราไปเรียนภาษาอังกฤษกัน
<laughs> อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิ
เราสองคนกลับไปเรียนภาษาอังกฤษกันดีกว่า
ดีกว่า เออเราได้โค้ชติวโทอีกละ
เออนะ
เออเคาะสนิมหน่อย
อืม
เดี๋ยวแหม่มสอนภาษาอังกฤษฟรีเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้ย
แต่ว่า
ดีใจ
ให้พี่ๆแนะนำให้แหม่ม
ค่ะ
เอ
ค่ะว่าทำยังไงถึง
ค่ะ
อค่ะ
ได้รักษาความงามได้ขนาดนี้
โอ้ย
โอ้ยค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลย
ค่ะขอบคุณค
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพักกันก่อนนะคะช่วงหน้าเรามีรายงานพิเศษให้ชมกันเป็น
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องอะไรเอ่ย
เกาะเสม็ด
เราจะไป
อืมอ๋อที่เก๋บอก
ไปดู
ดู
ไว้อ่า
บรรยากาศคอนเส
คอนเสิร์ต
อ่า
ิร์ตใครที่ติดตามเรามาแล้วเดี๋ยวจะไปดูน้องหงน้องหงาว่าเขาเป็นยังไงอะไรกันบ้าง
ค่ะ ค่ะ อ่า
ค่ะ
ศิลปินที่เขาไปส่งกำลังใจชาวเสม็ดเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
ค่ะ
อ่า
พักกันก่อนสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนจะถึงจันทร์